สำบายดีทุกคนสบายดียามมื้อแลงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่เฮือนครัว สำบายดีจ้า ต่อจากไลฟ์สดมื้อนั้นนะ กะเราเว้าในไลฟ์สดว่า อ่ามื้อนี้จะเฮ็ดเมนู อ่าต้มเส้นเนาะแล้วก็ ลาบซี้นควายพร้อมทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้กะ เดี๋ยวจะมาซอยซี้นทุกคนนี่ซี้นเนาะอันนี้เราใส่เป็นซี้นหมูนะจ๊ะ ส่วนซี้นควายกะเราก็เอาไว้ลาบทุกคนเนาะ เดี๋ยวพู้นแหละ ถ้าเอื้อยเรามา เดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะวิธีเฮ็ดลาบซี้นควายทุกคนเนาะทางฝั่งลาวทุกคนเนาะอื้ออากาศหนาวแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะมาซอยซี้นกันทุกคนเนาะซอยซี้นหมู เฮ็ดต้มข้าวเปียกทุกคนเนาะ มื้อนี้เราเฮ็ดข้าวเปียกปลาแล้วก็ข้าวเปียกหมูนำเนาะ อืมส่วนแม่เรากับเอื้อยเราแหละเขาเจ้ากินเนื้อทุกคนเนาะกินลาบซี้นส่วนเราก็กินข้าวเปียกทุกคนเนาะแต่ว่า อ่าประเภทลาบก็กินได้อยู่เนาะกินได้อยู่แต่ว่ามันเป็นซี้นทุกคนเป็นซี้นแล้วมันย่อยยากเนาะอืมแบบเป็นคนที่ กินซี้นกินซี้นแล้วมันอิ่มไวทุกคนเลย มันบ่คือกินปลานะกินปลากินผักก็คือย่อยไว อืมโดยนิสัยแล้วก็ ถ้าถามว่ากินได้บ่ซี้นเนาะก็กินได้ทุกคนเนาะก็กินได้ตามปกติเลยแต่ว่ามันก็กินน้อยลงอะแหละอืมอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะ ซอยเนื้อกัน ซื้อมาจากตลาดนัดทุกคน เนื้อกัน ปึ๊บ นี่เนาะเนื้อหมู เป็นตอนใหญ่ๆขนาดนั้นเลย มา มันก็จะเป็นกระดูกโดนเนาะก็ซี้นติดกระดูกเนาะแล้วก็จะมี อ่าหนังทุกคนเนาะหนังหน่อยหนึ่งเนาะน้ำมันหน่อยหนึ่งแต่ประเภทหนังอีหยังนี่ก็เราก็จะเอาไว้ปิ้งเอาทุกคนเนาะคันปิ้งมันก็จะแซ่บทุกคนเนาะหนังก็ได้ คันเฮ็ดข้าวเปียกก็คือบ่แซ่บปานใดมันสิเอือนเนาะมันสิแบบ มันมันเกินไปทุกคนเนาะอืม อ่ะเริ่มกันเลยทุกคนเอากระดูกนี่แหละไปต้มเนาะ นี่ เขาใช้เป็นกระดูกนะ ซี้นก็ได้อยู่นี่เอาประมาณนี้ซี้นก็ได้ ซอยซี้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคั่วปลาก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะคั่วปลาก็จะต้มอ่าซี้นก่อนเนาะต้มกระดูกก่อน เฮ็ดน้ำซุปของเราก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวจึงมาเฮ็ดอ่าข้าวเปียกปลาของพ่อเรา อืม ส่วนแม่ก็เฮ็ดลาบไป เดี๋ยวเราจะมาคั่วป่าทุกคนเนาะ คั่วป่า เฮ็ดเป็นข้าวเปียกป่า แห้งค่ำแห้งหนาวทุกคน ตอนเช้ามันก็หนาวอยู่นะมันก็หนาวอยู่แต่ว่าตอน บ่ายๆมาตอนเที่ยงๆมันก็จะอ่าบ่หนาวปานใดทุกคนเนาะแต่ว่าแลงๆมานี่ประมาณหกโมงหาหนึ่งทุ่ม อ่ามันก็จะเริ่มอากาศหนาวทุกคนอากาศเย็นเนาะ ก็ยังบ่ได้บ่ได้ทัน ก็ยังบ่ได้อาบน้ำเถื่อทุกคนเนาะ เฮ็ดกินแล้วบ่ละกินข้าวแล้วจึงอาบน้ำเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวเปียกปลาทุกคนเนาะ ข้าวเปียกปลา เส้นก็จะเป็นเส้นใสๆนะเพราะว่าก็จะเฮ็ดสด เฮ็ดสดๆเลยเนาะเฮ็ดแล้วก็เอามาขายเลยทุกคนเนาะมันก็สุกไวแน่หนึ่งเนาะ ข้าวเปียกปลาทุกคนอันนี้จะเป็นหม้อของพ่อเฮานะจ๊ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำทุกคนค้างไว้ลวกเส้นนี้เนาะ ลวกเส้นทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะน้ำซุป อ่ากระดูกหมูทุกคนเนาะนี่จะเป็นประมาณนี้ น้ำซุปกระดูกหมูทุกคน นี่ ก็จะเป็น อ่าหน้าตามันก็จะแซ่บๆนิดนึงเนาะ กะใส่มะพริกทุกคนนี่ ก็เป็นจะแซ่บอีกแบบหนึ่งนะ มา อึ๊บ อึ๊บเนี่ยพอเฮาทุกคน อึ๊บ เดี๋ยวจะปรุงลงให้เรากันเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวเปียกปลานะข้าวเปียกปลานิลทุกคน ถือว่าแล้วเนาะอันนี้นะ เดี๋ยวเครื่องปรุงอีกอย่างก็ให้เราปรุงเอาเองทุกคนนี่ มาเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดของเฮาทอดทุกคนเนาะ ก็คือถาดใหญ่เลยอ่ะนี่ถาดใหญ่เลยถาดใหญ่เลยเพราะว่ากินสองคนนะจ๊ะนี่หน้าตาเป็นตาแซ่บไหม อืม อืมแซ่บป่ะ <laughs> อือแล้ว อันนี้จะเป็นข้าวเปียกปลาทุกคนเนาะ ปรุงมาลายทุกคนเนาะน้อยๆนั่นก็แซ่บแหละข้าวเปียกปลา มีผักมีเส้นทุกคนเส้นก็ถือว่านุ่มอยู่นะ ถือว่านุ่มอยู่ แซ่บเลยทางนี้ นี่อันนี้จะเป็นข้าวเปียกของเราทุกคนเนาะ
หมดแล้วเด้อน้ำกินนี่เด้อ
มาได้ไหมเอ้ย นี่แม่
บ่เอามานะ
มาได้มาได้นี่
ต้มน้ำมาได้เด้อ
ข้าวเปียกป้าดหลายแห้งทุกคน
จะบอกให้
มีลูกชิ้นมีเลือดนะจ๊ะนี่ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะใส่หม้อเลยทุกคนใส่หม้อใหญ่เลย มาเดี๋ยวจะมาชิมมึงดูบ่เนี่ย มาทุกคน มื้อนี้กินกับท่านพ่อนะ นี่
ก็เปียก คนรู้
อืม <laughs> มาแล้วเลย
หนาวไว้เลยนะ
หนาวเนาะ
ไม่ขายอีก
หนังใครเล็กกันหนาวทุกคน
ชื่อเล็กมีไปบนแดงหนังเลยอ่ะ
อืม ใช่ไหม
กูก็ตัวเธออะไรไปใช่ไหม
ทางคุณก็คือวุ่นๆเลย
กูแล้วมาก
กำลังเอ่อ เห็ดลาบนะเดี๋ยวเขากินจะหน่อยเดี๋ยวเขาให้ทุกคนไปเบิ่งวิธีการเห็ดลาบอยู่ทางฝั่งพี่
ชื่อใช่
อันนี้จะเป็นลาบควายนะ มีเครื่องในมีอย่างทุกคน จะซื้อละ หัวเละ <laughs> มันนี้เล็กออกทุกคน
ต้นนี้มันแยกกันเปลี่ยน เอาป้าแล้วนอนเนี่ย
แซ่บ หลังจากกินข้าวเปียกแล้วทุกคน อันนี้เอื้อยของเรากำลังเฮ็ด ลาบนะเฮ็ดลาบต่อทุกคนเมนูต่อไปนะ นี่จะฮ้องลาบควายทุกคน อันนี้มาเพียแล้วเนาะ มาเพียแล้ว <laughs> ซอยซีนแล้วนี่ตอนประมาณนี้ทุกคนเนาะพอดีพอดีกิน อันนี้จะเป็นเครื่องในทุกคน เครื่องในควายนะ อันนี้มีตับมีอย่างไรเนาะ มีตับมี ไส้มีอย่างละนี่ สามสิบกีบอีกบอกจะฮ้องมีสามสิบกีบนะกับพะเยแหละเอาเอา ทางทางบ้านเขาฮ้องพะเย <laughs> อืมผักคีริ้วไป เอาหายังเชฟของเขา เอาให้เชฟของหาก่อน อืม อ่ะวิธีการเฮ็ดลาบควายทุกคนของทางฝั่งพี่เนาะ มันสิคือกันอยู่บ่เนาะ น่าจะคือกันนะคิดว่า เชฟของเขาก็หาดมไป <laughs> หาดมมาพริกไป <laughs> ตัวนี้เก่าแล้วบ่ตัวนี้ใหม่แล้วบ่เนาะ นี่เอา เอาเบิ่งทุกคน เอายังใส่อันนี้
ข้างใน
เอาเครื่องในใส่ เครื่องในก็ต้มเลยนะ
แบบบาน
อืม เครื่องในก็ต้มแล้ว แต่ว่าซีนก็คือยังพันอ่าสุกนะ
เฮาสิเฮ็ดแบบสุก
อ๋อเฮ็ดแบบสุก อืม
คันแม่นเฮาเฮ็ดแบบดิบเฮาก็สิใส่ เครื่องแล้วก็กินเลย
อืม เอา
แต่อันนี้เฮาเฮ็ดแบบสุกเฮาก็คนปกติ
อืม อ่ะใส่อย่างอีกอันนี้อันนี้ไม่อย่างอันนี้ ขิงบ่ข่าบ่อ๋อเป็นข่าทุกคน ข่าเอามาตำนะ
ให้มันหอม แต่ว่าบ่มีใบอันมะกรูด
อืม เมื่อกี้หูดก็มีเด้ หลังเฮือน
มันค่ำโพดคั้นไปเอา
เออ <laughs> ทราบว่าความจริง <laughs> ว่าความจริงออกมาเนาะเฮ็ดกินกับค่ำ หนาวอีกทุกคนทั้งหนาวนะ อืมยังไม่ดึกนะแต่ว่าอากาศมันหนาว อืม บางเฮือนก็เดี๋ยวก็กินตั้งแต่ห้าโมงหมดแล้ว
คั่วเนาะยังน้อยเดียว
อ่ะ ผลใส่ข่าเนาะแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว อืมนี่ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกเนาะนี่ต่อไปกันนะ ข้าวคั่วก็ใส่จนหมดเลยทุกคนด้วยความที่ว่าไม่ได้คั่วไว้นะ
นี่
ก็สีขลนขลัวเนี่ยทุกคนเนาะยังวันแล้วเถื่อนนะ
เอาเอาบ่วงมาหน่อย
เอาบ่วงบ่ เพื่อนใดบ่มีปลาแดกนี่ถือว่า <laughs> ถือว่าเป็นคนลาว <laughs> เงินใดบ่มีปลาแดกนี่ อืมนี่เฮือนเฮาต้องมีปลาแดกทุกคน ปลาแดกก็บองเอายาม น้ำนะทุกคนเนาะ ไปเอาปลาซิวทุกคนปลาใหญ่ปลาอย่างไปปลาปกปลาอย่าง
ใส่ผงนัวเด้อ
มาเห็ดปลาแดกอ๋อ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อย <laughs> แซ่บน้อย <laughs> ผงนัวทุกคนคนนะ สูตรมันกับบ่มีอย่างหลายหรอกมันก็คือกันกับฝั่งพุ่นทะเล ก็มีพริก
แต่ว่าบ่ได้ใส่เลือด
อืมโอ้
ทางพุ่นใส่เลือดได้
เลือดทางบ้านเขาก็ใส่เลยเลือดทงอ่ะก็จะเอาเลือดดิบมาพักพักใส่
อิงตาม บางคนก็เว้าลาบเลือดอันนี้ลาบปกติ
อืม
แต่อันนี้มันบ่แม่นลาบเลือด
รับเลือด เอาเลือดอ่า เลือดดิบมาพักทีเดียว ยังไม่เคยกินนะ เห็นไทยบ้านทงจะเห็น อืม
ไปเลย
มาเพียนี่คือแบบไหนมาเพีย
เอาเพียมาแช่ใส่กับอันซี้นนั่นแหละ ก็คือมา
อ๋อ แบบให้มันน้ำเพียมันเข้าซีนดีนะ
แม่น
อ๋อแบบนั้น
อ๋ออย่าง
มาเพียทุกคน
ไหนเนี่ย
เนี่ย
ป๊าบหอมเลยเนาะ <laughs> นี่ โอ้หอมอยู่นะน่ากินอยู่นะทุกคน อ่ารับอะไรสุกแล้วบัดนี้
เอาลงมือเลยได้
ลงมือรถได้นะฝีมือของพี่สาวของเราแซ่บอยู่บ่
อืมแซ่บค่ะอืมแซ่บ
แซ่บอยู่บ่เอาเมะมาทั้งพี่เมะมาแซ่บอยู่บ่เมะมันเยอะกันคนนี้แซ่บอยู่บ่เมะ
แซ่บ
โอ้วันนี้กินแล้วแซ่บเนาะกินลาบทุกคน
รับ
กินลาบอันนี้จะเป็นต้มบ่
รับสิ
ต้มเครื่องในบ่
ไม่
ต้มต้มซุปน้ำเนาะเออนี่นี่กระลาบทุกคน อันนี้แกงหน่อไม้มือสวยนี่ มามามาชิมรุ่นนี่ อืม สูตรน้ำก่อนสูตรน้ำลองคอแอแอ
เขากูแถมปอดให้บ่แม่
สุดน้ำลองคอแอะ
คือบ่เอาปอดเลย
มี
อืมมาเลย อืมโอ้ยมึงเนาะ นี่นี่ อืม
นางซึ่งกระดูก
อืม คมดีนะหมาเพี้ยทุกคน อืมแซ่บแซ่บ
ฉันจะมัดก็เอาเข้าตู้ไป
โดนๆได้กินเนาะ ขาดหลายคนเลยเนาะ ขาดอีกเอื้อคนหนึ่ง อืม มาทุกคน มากินข้าวแลงกันเนาะ เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อน